เอาล่ะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้เราอยู่ในเกมมือถือกันอีกแล้วเด้อ เกมนี้นะ มีชื่อว่า Survival Game Master อ่ะ ฟังอีกทีนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า Survival Games Master <laughs> นะคะ โอเค อ่า ตอนนี้นะ เราได้ทำการซื้อตัว อ่า พนักงานนะคะ ตอนนี้เราเรารับบทเป็นบอสแห่ง สควิดเกม yeah you know บอส เนี่ย ชุดดำ ใช่ เราซื้อพนักงานมาสองท่านนะคะ เดินตามหลังเราเป็นลูกกระจอกอยู่ด้านหลัง ก็จะมีผู้คุมสีแดงและผู้คุมสีเหลือง ไม่สิผู้คุมสีชมพูละกัน เออ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไป unlock a car shop stop อ่ะ stop stop อย่าอย่า <laughs> เราต้องไปหารถ นี่หรอ เสร็จแล้วได้มาเฮ้ย ได้คนตัวเหม็นมาสองคน โอ้เดินติด เดินติด เราต้อง เราต้องไปซื้อนี่ไง ซื้อผู้คุม ซื้อผู้คุม ซื้อได้อีก โอเค ซื้อครบแล้วนะ ซื้อผู้คุมมาสามคน แล้วก็เอาบุคคลตัวเหม็นเหล่านี้ ไปเข้าเกมใช่ไหม นี่ไง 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 อ่า นี่ไง มาเข้าเกม นี่ โอ้ จริงๆ เกมนี้ก็เหมือนกัน จำลองเป็นผู้จัด สควิดเกมว่าล่ะ นี่เรา เมื่อเราได้เป็นบอสของ สควิดเกม นะคะ เราจะต้องทำอะไรบ้าง โอเค หลังจากนั้นก็ มาที่นี่ นี่ไง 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย มารับ มารับ หลังจากที่เราให้ เราหาผู้เข้าแข่งขันมาได้แล้วเนี่ย อ่า เราให้เขาเปลี่ยนชุดเป็นชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ซื้อ ซื้อ ซื้อ ซื้ออีก ซื้ออีกเหรอ นี่ ต่อไปก็ อ่า นี่ไง มาเข้าเกมแล้ว เราจะได้จัด จัด สควิดเกม อย่างจริงจัง หลังจากที่เราหาผู้เล่นได้แล้วเราก็ให้เขาเปลี่ยนชุดเนี่ย เป็นชุดที่ทุกคนน่าจะต้องจำได้แน่นอน อ่า นี่ผู้คุม เอ้ย มาแล้ว นี่ไง เกม A E I O U เข้าไปเลย เรียบร้อย ตอนนี้มีสองคนที่เป็นเหยื่อเรา <laughs> ฮ่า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 นี่ อันนี้ก็คือที่รับเงินใช่ไหม โอเค ดูดูสิ ไหน หุ้ย อุ้ย มีคน เอ้ย เรียบร้อย แพ้ แพ้เกมแล้วสองคน เราแสดงว่าเราต้องหาเพิ่มใช่ไหม ได้เลย ได้เลย เราต้องหาคนมาเพิ่ม นี่ โอ้โห นี่คน คนเยอะมากเลยนะ ไปเร็ว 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 ไป เข้าห้องไป เข้าห้องไป ไปเปลี่ยนชุด ไปไปไปเปลี่ยนชุดเลย เออเปลี่ยนชุดเลย เปลี่ยนชุดเลยนะ อุ้ยตรงนี้เราสามารถซื้อผู้คุมที่เป็นผู้คุมสีเหลืองได้แล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ตังค์ไม่พอ แย่แล้วเราต้องหาตังค์เพิ่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เอาผู้เข้าเล่นเกมไปเข้าก่อนไปเข้าเกม นี่เราพาผู้ผู้เล่นผู้เล่นชุดใหม่มาเริ่มเกมแล้วนะ โอเค เข้าเกมไปเด้อ นี่เราเป็นบอสที่ต้องลงมือเองทุกอย่าง นะหาคน หาบริการด นี่รวมถึงหาผู้คุมด้วย นะจ๊ะตอนนี้ยังตอนนี้ยังยังแบบยังไม่สามารถซื้อผู้คุมท่านใหม่ได้อ่ะไปไปไปเข้าเกมเข้าเกม เรียบร้อย ตรงนี้ก็อัปเกรดได้นี่ไงอัปเกรดได้ ให้เล่นได้มากกว่าสองคนเหรอ นี่ไงสามสี่นี่ตอนนี้รออัปเกรดให้เล่นพร้อมกันได้ทั้งหมดสี่คนนะ โอเคต้องต้องรอตังค์ตอนนี้ตังค์หมดแล้ว ระหว่างนี้เราก็ รีบๆโอ้ชนชน รีบๆไปหาคนมาเล่นเยอะๆเราจะได้ได้ตังค์เยอะๆนี่ เป็นบอสที่ขยันมาก <laughs> มันเป็นบอสที่ขยันมากเรียบร้อย ปับปับได้ตังค์แล้วได้ยี่สิบหก จริงๆเราอยากให้ วี ไอ พี เพิ่มนะเนี่ยคือแบบ วี ไอ พี ก็คือคนที่มา เขาเรียกว่าอะไรอะร่วมลงทุนกับเราแล้วกันเรียกกันว่าร่วมลงทุนธุรกิจกับเราเนาะ เออ ใช้คำได้ดูดีเหมือนกันนะ <laughs> เอาเอาไปไปไปเข้าห้องพักไปเลย ไป เข้าห้องพักไป เย่ โอ้ ตังมาแล้วสามสิบแปด นี่อุ้ยตรงนี้ก็มีโซนอื่นอยู่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เหมือนเป็นโซนทะเลทรายนะ น่าจะเป็นเกมด่านอื่นๆแหละ ตอนนี้อ่ะเรายังมีแค่ด่าน A E I O U นะ เดี๋ยวด่านอื่นๆก็น่าจะตามมาแบบพวกด่านน้ำตาลหรือว่าด่านแบบว่ากระโดดข้ามกระจกอะไรเงี้ย โอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะซื้อเอ่อ วี ไอ พี เพิ่มได้แล้วผู้ร่วมลงทุนธุรกิจของเราซื้อได้อีกหนึ่งท่าน เราจะได้ได้ตังค์เร็วๆขึ้น โอเคก็รีบไปหาผู้เข้าเล่นต่อดีกว่าไปแจกการ์ดไปแจกการ์ดนี่แจกการ์ด เชิญครับ เร่เข้ามาครับเร่เข้ามา ไปเข้าเกมไปเลย เข้าเกมไป อ่า เรียบร้อยตังมาแล้ว เดินไป เดินทั้งวัน เป็นบอสที่ขยันมาก เดินทั้งวัน เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เยี่ยมมาก อืมตังเยอะแยะเลย ดูเหมือนว่าตรงนี้เปิดด่านใหม่แน่ๆเลย ไม่รู้ว่าเป็นด่านน้ำตาลหรือด่านกระจกนะ น่าจะเป็นด่านน้ำตาลแล้วนะ แบบแกะน้ำตาลอะ น่าจะต้องซื้อผู้คุมเพิ่ม เดี๋ยวเราต้องต้องทำการซื้อผู้คุมเพิ่มนะฮะ ทั้งหมดสี่ สี่คน ซื้อผู้คุมสี่คน ผู้คุมสามสิบเอ็ดบาทหรอ เราต้องซื้อสี่คนก็ อ่า ร้อยกว่าบาท ใช่ป่ะใช่ป่ะ สองคนก็หกสิบสอง ร้อย อืม ใช่ ร้อยกว่าบาท เรายังตังค์ไม่พอตอนนี้เรามีแค่ห้าสิบบาทเอง <laughs> เฮ้ย นี่ไง ผู้เขาเล่นมาแล้ว ไป เปลี่ยนชุดเร็วๆ ติดติด <laughs> เราเป็นบอสเราต้องเปลี่ยนชุด นี่เอาละ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะทำการซื้อ นี่ สามารถ สามารถ ใช่ เราสามารถที่จะเปิดด่านใหม่ได้แล้ว นี่ดูสิ ปึ๊บ นี่ไง ด่านแกะน้ำตาลจริงๆด้วย เอ้ย เอาเลย นี่ อ่ะ มีผู้เข้าเข้าเกมพอดี มีคนเข้าเกมพอดี อ้าว <laughs> หนึ่งคนเด้งเข้าไปเข้าตรงนู้นเฉยเลย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้รับตังค์ก่อนนะ ด่านแกะน้ำตาลน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มีสามารถเปิด เอ่อ ที่รับคน ที่รับสมัคร รับสมัครผู้เล่นเพิ่มได้ เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะ ยี่สิบเจ็ดบาท ได้ปะ ต้องสี่คนเหรอ อ้าว ตังค์ไม่พอ หาตังค์ก่อนนะ <laughs> หาตังค์ก่อนนะ นี่ อ่ะ เข้า เข้าด่านแกะน้ำตาลเลยฮะ เอาเลย อ่ะล่ะ ตอนนี้กิจการ สควิดเกม ของเราก็รุ่งเรืองมากเลยนะคะ <laughs> ดูดิดู คน คนมาสมัครเล่นเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ ก่อน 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 เก็บตังค์ เก็บตังค์ <coughs> แล้วเราก็น่าจะกำลังจะสร้างด่านใหม่ได้แล้ว ด่านที่สาม นี่ พาไปเลย นี่ อ่ะ ได้รับคนตัวเหม็นเพิ่ม โอ้ มีปลดล็อก ที่ถัดไป อ๋อ นี่มันไม่ได้ปลดล็อกด่านนี้นะ <laughs> มันปลดล็อกห้องแต่งตัว อ๋อ โอเค เอาเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้เราก็สามารถ สร้างด่านได้สองด่านนะคะ แล้วก็มีห้องแต่งตัว ห้องเปลี่ยนชุดสำหรับผู้เล่นเนี่ย ทั้งหมด ทั้งหมดสองห้องด้วยกันนะ อุ๊ย อะไรอะ ดูเหมือนว่าเราจะได้รับค่า ค่าคูณสองของ ของด่าน เอ ไอ โอ ยู นะ ใช่ไหมใช่ไหมน่าจะได้เงินเพิ่ม ใช่ป่ะ เอาแล้วร่ำรวยเงินทองแน่นอนฮะ จังหวะนี้ นะอ่าสำหรับ ธุรกิจ สควิดเกม ของเราก็ยังคงดำเนินดำเนินหน้าต่อไปนะ นี่คือประสบการณ์การเป็น อ่าบอสของ สควิดเกม ของเรา <laughs> เออ รวย แน่นอน แต่เป็นธุรกิจที่เหนื่อยนะเนี่ย <laughs> ต้องต้องมารับคนเอง ต้องมาอะไรเอง ทุกอย่างเลย เหนื่อย เออ เอาไว้เจอกันเกมอื่นบ้างละกันเนาะ แหม จะมาเป็นนักธุรกิจ สควิดเกม อย่างเดียวก็เบื่อ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย